ก็ขอสวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำการใช้ Track Drummer ร่วมกับปลั๊กอินกลองอื่นๆ อันดับแรกเราก็มาที่เครื่องหมายบวกนะฮะสร้าง New Track เรียกตัว Drummer ขึ้นมา ตัว Drummer เราก็ได้คุยกันไปแล้วนะครับนะครับ เมื่อเราได้ตัว Track Drummer ขึ้นมา หนึ่ง Track แล้วนะครับ เราก็สร้าง Track ที่เป็น Software Instrument ขึ้นมาอีก Track หนึ่งผมก็จะไปเลือกชุดกลองนะ ปลั๊กอิน ผมมีตัว Slate อยู่นะครับ เป็น Steven Slate Drum นะฮะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็มาเลือกกลองขึ้นมาหนึ่งชุดนะฮะ ขึ้นมาแล้วมันเป็นอย่างนี้มันจะไม่มีเสียงนะฮะ ถ้าใครที่โหลดไป ลองดับเบิลคลิกก่อนนะครับ ให้มันโหลดตัวกลองขึ้นมา มีเสียงแล้วนะฮะหลังจากนั้นมาเราก็ลากตัว Track Drummer เนี่ยลงมาที่ Track ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ที่เป็น Software Instrument ที่เรา insert plugin กลองขึ้นไปผมก็ตั้งชื่อเป็น เอส เอส ดี นะครับตอนนี้เราก็จะได้ชุดกลองที่เป็น ปลั๊กอินกลองที่เราต้องการแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะไปทำให้มันเป็น Multi Output นะครับ หรือแยกชิ้นกลองได้นะครับ เนื่องจากมีสมาชิกนะฮะบางท่านถามมานะครับ วันนี้ก็จะมาทำให้ดูนะครับ เราก็ไปที่หน้า Mixer นะฮะ ตอนนี้เราจะเห็นว่ามันไม่มีเครื่องหมายบวกนะเราต้องไปตั้งค่าตัว Output นะฮะของเราใหม่ เมื่อกี้เราเลือกเป็น Stereo เราต้องเลือกเป็น Multi Output ขึ้นมาใหม่นะครับตอนนี้เราไปดูชุดกลองของเรา เราต้องเซตค่าใหม่นะโอเคนะครับ ตอนนี้เราเห็นเราจะเห็นว่าตอนนี้มันมีเครื่องหมายบวกขึ้นมาแล้ว เราก็เปิดนะฮะ เราก็จะเห็นออกต่างๆขึ้นมา แต่เราจะเห็นว่ามันไม่มีสัญญาณนะครับ เราต้องกลับมาที่ตัวปลั๊กอินกลองของเรานะครับ เราก็มาที่หน้า Mixer นะครับ Mixer ปลั๊กอินของตัว EZ Drum ก็จะมีมีหน้า Mixer เราก็มาที่หน้า Mixer นะครับ แล้วเราก็มาเลือกที่ Output เราจะเห็นมี Output ต่างๆ ตอนนี้ที่มัน Active เป็นสีขาวๆที่มันออกอยู่ตอนนี้ก็คือ สิบหก ช่องนะครับ เราก็มาเลือกนะฮะของแต่ละช่องนะฮะเราก็เลือกไปเรื่อยๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม ไล่ไปเรื่อยๆนะ สี่ ห้า นะครับ มันไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ เราเลือกไปก่อนมา เพราะว่ามันมันจะเรียงไว้ให้นะครับ ตัวนี้เราก็เลือกครบแล้วนะครับ เราก็ปิดไปก่อน นะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นว่าในหน้ามิกเซอร์ของเรานะฮะสัญญาณก็ออกมาแล้วนะครับตาม aux ต่างๆนะครับ นะครับตอนนี้เราก็สามารถเลือกฟังได้เราก็เปิดให้หมดนะฮะ นะครับสิบหกนะครับเมื่อกี้ อ่านะครับสิบหก อ่านะครับก็ออกมา ครบนะครับสิบหก ตัวไหนที่ไม่มีมันก็จะไม่มีสัญญาณนะ เมื่อเราได้ track กลองที่แยกเป็น multi output แยกชิ้นกลองแล้วเราก็สามารถที่จะนำไป mix ต่อได้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ